นี่เลยทีนี้
อ่ะสวัสดีครับพบกับช่องอ่ารัชนีมาแชร์นะครับนะอันนี้เดินทางมาจากจันทบุรีใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
มาจากจันทบุรีเลยมา มาแก้บน
มาขอพรครับ
มาขอเฉยๆนะครับ นี่แค่มาขอนะครับ นี่แค่มาขอ
ถูกแล้วเห็นหนึ่งหกถูกแล้วก็ตั้งใจว่าถ้าถูกอีกก็จะมา
อืม โอ้นี่นี่นี่ได้ตั้งแต่หนึ่งหกใช่ไหมครับแต่ไม่ค่อยมีเวลามา
ค่ะ ถ้าถอกว่าถ้ามีถ้ามีโอกาสดี
ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกนะครับโอ้นะครับ
ผ่านไปก็มา
มาจากจันทบุรี บินตรงมาจากจันทบุรีเลยนะครับ นี่ ได้อะไรมาแก้เอ้ยมาบนมั้งเนาะนี่
มันจะบนค่ะ
มาขอพรเฉยๆนะนี่แค่มาขอพรนะครับนี่
ถ้าเห็นใน YouTube แล้วก็เราก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ได้ดังใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะมาไหว้
ครับ ครับ นี่ ครับผมเอ้าขอให้มันหมาน ขอให้มันหมานเฮงๆฮะ
ของแท้จากจันทร์เลย
ของจันจากจันทบุรี
มาจากจันทร์ต้องมีเงาะเลย
อืม จันทบุรีนี่ฮิสั้นหรือฮิยาวเนาะ
ที่ยาว
ฮิยาวเนาะจันทบุรีนี่ฮิยาวระยองฮิสั้นเนาะ
ยาวที่ใหญ่
ฮิอะไรนะ <laughs> ฮิยาวฮิใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะคนจันทร์จะเป็นอย่างนี้เลยครับเด้อ โอ้สมัยเอใช่ไหมเราจะพลาดหรือเปล่าอ่าเขาเพชรกูฏเนาะน่าเขา เขาเพชรกูฏนะครับ เราไปมาแล้วนะครับ สุดยอดนะครับ คนจันทร์คนจันทร์นี่แบบ มีแต่คนงามๆนะครับเด้อ มีแต่คนงามทั้งน้ำใจงามทั้งคนเนาะ โอ้นะครับ
จันจันค่ะของฝากจากจัน
เขาเพชรกูฏอันนี้เขาปิดแล้วเนาะเขาเปิดแต่มกราเนาะมกราถึงกุมภาเนาะปิดแล้วช่วงนี้เนาะ
เอาเข้าทาน
นะครับ มีโอกาสก็เดินทางไปได้ครับ เขาเพชรกูฏที่เมืองจันทบุรีเนาะ นะนี่ก็เมืองจันทร์เดินทางมาสุรินทร์เนาะบ้านพี่เมืองน้อง โอ้ขอ โอ้ถาดพอไหมนี่ นี่ ถาดพอไหมเนาะ <laughs> อะ
ต่างต่าง
งวดที่แล้วถูกหนึ่งหกเหรอพี่
ถูกหนึ่งหกค่ะ
ถูกหนึ่งหกแต่ไม่ได้มาเนาะ
ได้สี่ใบ
ได้เท่าไหร่นะ
สี่ใบ
สี่สิบใบ
สี่ใบ
อ๋อ สี่สิบใบนะครับงวดนี้นะครับงวดนี้เป็นสี่สิบใบนะครับด้วย
สาธุ
สาธุ อ่านะเอาจะรออ่าพวกพี่ๆเขาจัด โอ้พวกพี่ๆนะพวกป้าๆดีกว่าเนาะ
ได้ป่ะ
เออป้าเรียกพี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอายุจะ เป็นสาวขึ้นอีก อ่ะอ่ะอ่ะช่วยกันช่วยกัน นะมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วผลไม้เมืองจันทร์ นี่ไม่ได้มาแก้บนนะครับแค่มาขอพรเท่านั้นเอง
อะไรมาถึงนี่นี่ น่ารักเรื่อง
มาถึงสองรถตู้กันเลย หนักหนักหนัก
มาไม่ไข่ดาว เป็นแก้วยายนอนเราจะเปิด ค่ะ
คนมาดวงเฮงมาแก้บนนะคะ
ไม่ได้แก้บนค่ะมาไหว้ขอพรค่ะ
มาไหว้ขอพรเฉยๆอันนี้แวะที่ไหนมาบ้างครับนี่ ไม่ได้
ไปอุบลมาค่ะ
ไปมาจากอุบล
จ้า
แล้วก็เลยแวะมาขอพรที่หลักกิโลที่สุรินทร์
โชคนะครับมาจากจันทบุรีนะครับมาจากจันทบุรีนะครับมีหมากมี
ช่วงนี้นะครับนี่ขนาดฝนตกนะครับยังเอ่อ หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ นี้คุณพี่นะครับได้เลือก ธูปนะครับธูปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับได้แล้วนะครับมาดูกันว่า เลขที่ จาก จันทบุรีนะจะออกมาเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวรอรุ้นรอรุ้น เราจุดธูปก่อน นี่แค่ขอพรนะครับ ถ้าถูกจะขนาดไหน
มาจากจันทบุรี
โอ้นี่เป็นเจ้าของสวนกันเลยครับนี่
ก็เป็นสวน
อุ้ยเจ้าของสวน
แต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่
คนละร้อยกว่าไร่เองเนาะ เป็นเจ้าของสวนแค่ร้อยกว่าไร่กันเองนะครับ
แค่ร้อยไร่ครับมีประมาณยี่สิบสามสิบต้นของทุเรียนประมาณนี้
ยี่สิบ ต้น
ครับ
อืม
แล้วต้นหนึ่งมันออกกี่ลูก
ต้นหนึ่งมันออกประมาณแปดตันน่ะ
มันออกกี่ตันนั่นแหละ
เออต้นละแปดตันก็ยี่สิบยี่สิบต้นก็ประมาณแปดร้อยตัน เฮ้ย เอาเราก็พูดให้เขาได้เยอะๆเลยเนาะ เอารางวัลที่หนึ่งอาจจะตกเป็นของคนจันทบุรีก็เป็นไปได้นะครับเนาะ นะ เจ้าของสวนนะครับเป็นเจ้าของสวนทั้งนั้นเนาะ เฉพาะทุเรียนปลูกเล่นๆนะครับแถวหัวคะนาก็ยี่สิบต้นแล้วอะในสวนยังไม่นับเนาะ
ขอให้ติดทุกกิ่งขอให้ติดทุกช่อขอให้ติดทุกดอกแต่ถ้าลูกมาแล้วถ้าลูกมีโชคมีลาภลูกก็ขอจาก ตาจันตาเสและยายมีเจ้าข้าเจ้าค่ะ
สาธุอ่ะ เดี๋ยวก็จะจุดธูปกันแล้วนะครับเนี่ย มีเลขในใจไหมพี่
ยังนะครับ
มีเลขในใจบ้างไหม
ได้แค่ว่าดูยูทูบแต่ว่าช่องไหนไม่รู้ช่องไหนครับก็เลยก็
ชอบหนึ่งแปดเอา ชอบหนึ่งแปดด้วยครับเด้อ
เลยโอกาสได้มาที่
มา
ที่ตั้งใจก็คือว่าไปที่วัดก่อนครับวัดสวนผานางคอย สวนวัดสวนหิน ผานางคอยที่อุบลแล้วก็มาขอครับ
ที่อุบล ที่อุบลนะ ไปที่อุบลได้ตัวไหนมาครับ
ที่ไปเหรอครับ ก็ปีที่แล้วเจ๊เขาไปไปกันหลายๆปีเขาได้สามห้าห้าสามกันเขาบอกว่าออกเหมือนเดิมนั่นแหละทีนี้ว่าที่เขาไหว้กันที่เขามีประรำพิธีเขาก็ตรงที่นั่นเขาก็จะมีสามห้าห้าสามแต่บางคนได้สี่สามตัว
เอา อืม
โอ้
โอ
แล้วแล้วคุ้ณพี่ได้อะไรไหมครับ
ผมไม่ได้ครับ
ผมน่าจะพาเขาไป
เอางวดนี้แหละเนาะ
ครับ
อ่ะเจ้าของสวนเจ้าของสวนนะครับเจ้าของสวนผลไม้ที่เมืองจันทร์นะครับ
เอางวดนี้แหละนะครับท่านผู้ชม
อ่ะเลขในใจก็คือหนึ่งแปดนะเลขที่ศาลเนาะเลขหลักกิโลด้วยเอามาดูกันที่ว่าเลขที่จุดจะ ออกมามีหนึ่งแปดนะ ตรงกับที่ เอฟ ซี ต้องการหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ
คือฝนจะตกก็ก็
ก่อนที่ว่าก่อนที่ว่าที่ว่าจะมี
ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรค
ก่อนที่ว่าหวยจะออกโอ้โหเห็นทางเต็มเลยบอกว่าเราจะเข้าถึงว่าเลยตัดสินใจว่าเราไม่เข้ามาก่อน
อ๋อ
ไปที่วัดก่อนแต่เราตั้งใจที่ไปวัด
วันนั้นคงจะคนเยอะแล้ว
ครับ
และ
เนาะ
อืม
เราตั้งใจว่าพอจากวัดเสร็จเราก็จะมาหาตายายเนี่ยครับ
ครับ
ขออยู่ใกล้ๆนี่ประจำ
อยู่ที่นี่กันเลย
ครับอยู่นี่เลยรอถ่ายอยู่นี่เนี่ย
อ่ะนะครับฝนตกแล้วนะครับเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณ เอฟ ซี จากเมืองจันทบุรีนะครับที่เดินทางมาอ่าลุ้นเลขกับพวกเราเนาะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเงาะแบ่งกันนะเนี่ย
จ้า
เงาะแบ่งนักนักไทยแบ่งกันนะไหนเงาะเนี่ย
ครับครับผมเอาอ่านจ้าขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้ไว้นี้ทั้งหมดเลยเนาะ
อ๋อนี่แหละแล้วเดี๋ยวแบ่งแบ่งกันนะ
ครับไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจ๊
จ้า จ้า
อ่าป้าจากจันทบุรีเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเลขที่จะจุดน่ะจะเป็นเลขตัวไหนเนาะเพราะว่ามาหลายคนเอาตัวเดียวพอเนาะ
จ้า จ้า
เอาตัวเดียวพอไม่ต้องจุดเยอะนะครับได้ตัวไหนก็ตัวนั้นเลยเนาะป้าเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหน
ได้แล้ว
มาแล้วนะครับเลขมุถุเลขมงคลนะครับเลขมงคลธูปมงคลของเรา
หกเก้า
ได้อะไรเอ่ย
น่าจะ
ได้มาเป็น
หกเก้าแล้ว
เก้าแล้วครับ
น่าจะเป็นหกเก้า
หกเก้านะครับหกเก้าหกเก้าเด้อหกเก้าตัวต่อไปยังไม่ออกเด้อ
จะต้องเอาเอาต้นทุเรียนมา
ถ้าถ้าถูกสาม
มามาเออ
ถ้าถูกสามตัวหรือว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเอาทุเรียนมาดีกว่ามั้งครับดีกว่าต้น
เอาทุเรียนมาดีกว่าครับเอาสวนทุเรียนเนาะ
เอาต้นทุเรียนมาไว้เลย
เอาเอาทุเรียนมาดีกว่ามั้งครับ
เออ ปีนี้
อ๋อเอาทุเรียนมาสองตันเนาะ
ไม่ถ้าถูกปีนี้ไม่ต้องเอามาเอามาปีหน้า
ใช่ครับ
เออเพราะว่าทุเรียนมันหมดแล้ว
มาเพราะมันเป็นปีปีมีปีมีต่อปีครับ
เอาต้นมาปลูกหมดก็เอาต้นมาเลย
เอามาต้นมาเลยป่ะ
มีปีต่อปีครับ
เอาต้นมาเลยเอาต้นมาเลย
หัว
แปดหรือเปล่าแปดหรืออะไร
กลมๆมาแล้ว หัวกลมๆมาแล้ว ลูกแตกกลาง
โอ้ยเลขทูบจะแตกนะครับลูกทูบจะแตกแล้ว
ลูกแตกกลาง
อ๋อ
ค่ะโอ้แตกกลางเลย
ซูมได้ไหม ซูมมาด้วยจะบัง ทางนี้จะบัง ครับ เอาเห็นเป็นเลขเงียงครับพี่น้องผมผมเน้นบูหูครับเลขตัวสุดท้ายเพราะว่าเป็นเลขแปดนะครับ
มากันมากำลังกลมๆอยู่เนี่ย
แปดนะครับ
แปดเนาะ
แปดแปดล้านเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าหัวอย่างนี้
แบ่งกันไปแบ่งกันไป
แม่รุ่นรุ่นยิ่งกว่าเจ้าของทูบ
นี่นะครับ
เจ้าของทูบไม่ได้เห็นเลยนู่นน่ะดูดิ
เอาแคปแคปไว้เลยได้พี่น้องนะครับนี่ผมว่ามันจะเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะครับแต่ที่จริงๆนี่คือ
แหม สามช่องนี้รุ่นเหมือนจะซื้อเองเลยเนาะ
คือเป็นเลขศูนย์นะครับแต่เราเป็นเลขแปดแน่นอนนะครับ
โอ้เลขเลขแปดจริงนะน่ะ เลขแปดเลขแปดสวยมากสวยมาก อ่ะนะครับ
เอาสาธุสาธุนะครับให้ให้เพิ่นเบิ่งนะโอ้เพิ่นหลายแล้ว
อ่านะมามามา
เชิญครับเชิญครับ
เอาเป็นอะไรพี่แน่นอนคือเลขแปดเนาะ
ครับ
เลขแปดแน่นอนนะครับเลขแปดเอา
ครับเดี๋ยวให้คุณพี่เข้าไปดูนะครับให้คุณพี่เข้าไปดูก่อนเนาะ
แปดนะครับ
ครับผมหรือจะเป็นศูนย์ก็ได้นะครับเดี๋ยวหรือเป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
หกเก้าแปดนะครับแจดมาแล้วเด้องวดนี้ครับมาจากบินตรงจากจนจันทบุรี
จันทบุรีเลย
หิยาวนะครับ อ่าครับ
หืม
ฮะ
อืม
หิยาวจริง
ครับ
ใหญ่ด้วย
อืม ใหญ่ด้วย ลูกแตงโม
ต้องกลับ แต่จะกลับมาหาตาจันตาเซยายมีอีกครับ
สาธุสาธุสาธุนะครุับ
สาธ นะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
แตกแล้วนะครับสามตัว
คุณพี่นะครับ
แตกแน่นอนนะครับแตกแน่นอน
คุณพี่จะยกต้นทุเรียนมาให้เราเลยนะครับ อ่ะมาดูครับ
ต่อไปจะไปไหนต่อครับ
เลขที่ออกเลยครับเด้อ
กลับจันเลยอ๋อ กลับจันทบุรีเลยเนาะ
อ่ะ
ได้ไปแล้วเด้อนะครับได้ไปแล้วนะครับ
หก เก้าแปด
หกเก้าแปดหรือเก้าศูนย์
มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณจากอ่า อ่า เอฟ ซี จากจันทบุรีนะครับเนาะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะยกต้นทุเรียนมาไว้เลย
สาธุ
คร
อ่าเดินทางปลอดภัยครับกลับบ้าน
ับขอให้ทุกช่องทุกคนเฮงปังๆครับ
ครับขอบคุณ
กลับบ้านเลยไหมครับนี่
ครับ
แล้วเดินทางโดย
ครับ
กลับเลยกลับเลยนะครับ
สวัสดิภาพครับ
ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณทุกช่องครับ
ไม่ได้กลับจันทบุรี อ่ากลับเลยถึงว่า
ครับแล้วผลไม้ก็ใหม่นะครับ
น่าเดินทางปลอดภัยครับตาครับขอให้ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ
ครับ ครับ
อ่าไปครับนะส่งส่งทาง เอฟ ซี เนาะจากจันทบุรีนะครับ
เจ้าของสวนผลไม้นะครับเจ้าของสวนทุเรียน
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ